คนที่ไปเป็นชาวกสิกรรมคนนั้นเป็นคนประเสริฐ อาตมาขอเน้นว่าประเทศไทยควรจะเป็นเจ้าแห่งกสิกรรม ทำให้ได้มากๆทำให้อุดมสมบูรณ์แล้วไล่แจกเลยหรือขายให้ถูกๆนับตั้งแต่วินาทีนี้เลย พวกเราฟังให้ดีจำไว้ให้ดี ใครที่ปรับตัวเองไปเป็นกสิกรคนนั้นประเสริฐมากยอดมาก ใครที่เอาตัวหนีไปอยู่หอคอยงาช้างคนนั้นคือคนไม่สูง เพราะหอคอยงาช้างเป็นที่อยู่ของคนไม่เจริญ
ความเป็นอยู่แสนง่ายสบายนักดวงจิตรักสงบไว้ไหม
อาตมาก็เน้นอยู่เนี่ยประเทศไทยควรจะต้องเป็นเจ้า แห่งกสิกรรม ให้ดีให้ได้มากอุดมสมบูรณ์และเป็นอาหารที่เป็นพืชพันธุ์ธัญญาหารที่ดีเยอะแยะ ไล่แจกเลย เสียค่าเครื่องบินไปแจกคนอื่นเลย <laughs> ค่าเครื่องบินจ่ายเองนะไป แจกด้วยขายถูกๆด้วย ไม่ต้องคิดค่าเครื่องบินเลย เสร็จแล้วเราก็มีค่าเครื่องบินไปมาเอาของไปได้ไปแจก แจกให้เข็ดกันเลย ถ้าทำได้นี่พูดให้มันแรงๆเว่อร์ๆไว้หน่อย เพื่อปลุกเรา จริงอาตมาไม่ได้พูดเล่นหรอกพูดจริง นับตั้งแต่วินาทีนี้ไปเนี่ยฟังให้ดีจำให้ดีเลยพวกเราเนี่ยใครที่ปรับตัวเองไปเป็นกสิกร คนนั้นประเสริฐมาก ยอดมาก ใครที่เอาแต่หนีมาอยู่หอคอยงาช้าง คนนั้น คือคน ไม่สูง ไม่อยากพูดว่าไม่ต่ำหรอกเพราะว่าหอคอยงาช้างมันสูง คนไม่สูง ไม่เจริญ ถูกต้องสิ่งที่เป็นสาระที่เสที่ประเสริฐสูงสุด พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าอาหารเป็นหนึ่งในโลกนะหมายถึงกวลิงกลาหารนี่เป็นข้อที่หนึ่งเลย ผัสสะอาหารเจตนามโนสัญเจตนาอาหารวิญญาณอาหารมันก็ไหลลงมานะเพราะอันนี้ ที่หนึ่งจริงๆเราทำยอดเลย ผัสสะอาหารก็มาเรียนมันผัสสะอาหารมันก็พ้นทุกข์ เจตนาอาหารมันก็ไม่สร้างวิบาก วิญญาณอาหารก็รวมหมดเลย รูปนาม สภาพสองแล้วก็เรียนรู้จบหมดเลยเพราะงั้นถึงวิญญาณอาหารพระเจ้าทั้งว่าถ้าคุณรู้จักวิญญาณและรู้รูปนามแล้วก็เป็นอันไม่ต้องรู้อะไรอีก เพราะว่ารู้อันนี้เอาไปเป็นฐานที่จะ เรียนได้จบเลย วิญญาณและรูปนาม
และทำไมชาวอโศกจึงแจกจ่ายได้ไม่สิ้นสุด
ในวรรณะเก้าเนี่ยนะมีตัวจบคือวิริยารัมภะแล้วก็คู่ของวิริยารัมภะก็คืออปัจจยะ คู่ของวิริยารัมภะ ขยัน เป็นผู้ผลิตเป็นผู้สร้างเนี่ยนะ และผู้สร้างนี่แหละคือศูนย์อปัจจยะคือไม่สะสมอะไรเลย สร้างแต่ไม่สะสมอะไรเลย
ตรงนี้ก็จะเข้าใจไม่ได้ ใช่ไหมคะเพราะเขาสร้างเขาต้องการจะสะสมเยอะๆนะคะเพราะเขา
ฮะ นั่นสิ
มันจะเข้าใจไม่ได้
เพราะงั้นจบก็คือตรงนี้ไง
เขาสร้างแล้วก็เป็นศูนย์มัน
ผู้ที่สร้างที่สุดและไม่สะสม อย่างพวกอโศกนี่สร้างและไม่สะสมจบ และคนไม่สร้างไม่สะสมเนี่ยมาอยู่กับอะไรถูกไหมก็มาอยู่กับสร้างและไม่สะสมมันไม่หมดนี่ แล้วหมดนี่มันไม่สะสมอ่ะ แต่มันไม่หยุดสร้างนี่วิริยารัมภะ นะคือรวมกับพระเจ้ากับซาตานอยู่ในนี้เลย ซาตานนี่คือพระเจ้า
ค่ะ
พระเจ้านี่คือซาตาน ซาตานนี่คือศูนย์ว่าไม่ใช่พระเจ้านี่คือศูนย์ มีปัญญา ซาตานนี่โง่คือ ไม่พอสักอย่าง ไม่มีจบ
พ่อครูคะแล้วก็ ลักษณะแบบนี้ค่ะมันถึงได้ตอบ สนองอุดมการณ์อโศกเพื่อมนุษยชาติ ใช่ไหม
อโศกก็จบที่วิริยารัมภะกับอปัจจยะไง ทุกคนจะ
คือ
ไม่ยึดเป็นเราเป็นของเราไม่มีไม่สะสมอะไร
เรามีวิริยารัมภาแต่เรา
แต่ขยันอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ความมีกับความไม่มี วิริยารัมภะก็คือมี อปัจจยะคือไม่มี ศูนย์ วิริยารัมภะก็คือไม่มี เจ้าใจก็มีอยู่ตลอดเวลาสร้างขยันสร้างสรรค์เพราะก็อยู่ที่ตัวพลังงาน พลังงานกับผู้คุมพลังงาน เราเป็นผู้คุมพลังงานของเรา